สวัสดีนักลงทุนทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปตลาดและหุ้นการบ้านประจำวันศุกร์ที่ 15 ตุลาคมนะครับกับผมกิตแอดมินและผู้สอนของเพจลุงรงทวยรวยลงทุนครับสำหรับตลาดนะครับ SET Index บ้านเรานะครับในวันศุกร์นี้นะครับที่ปิดนะฮะก็ปิดไปทั้งสิ้นนะครับอยู่ที่ลบ 2.63 จุดหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอยู่ที่ 0.16% ครับโดยที่ตอนนี้นะฮะการขึ้นมาผมมองนะครับว่าชุดเบรกตรงนี้แนวต้านเส้นกดนะครับเบรกขึ้นมาแล้วนะฮะแต่การเบรกในรอบนี้ครับมันจะติดต้านตรงโซน Fibo Retracement ของผมนะครับโซนบริเวณ 1632 ครับจนถึง 1643 นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยรอลุ้นกันอีกทีนะครับว่าโซนนี้จะรับอยู่หรือเปล่านะครับผมจะมองแนวนี้เนาะว่าเป็นแนวรับครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นก็คือถ้าสมมุติว่าสามารถเบรกขึ้นนะครับ break high เดิมขึ้นไปได้แถว 1655 นะครับจะมีแนวโน้มว่าแนวต้านถัดไปจะมารอ test นะครับอยู่ที่ 16 นะครับ98 หรือตีกลมๆอยู่ที่ 1,700 นะจุดนะครับ 1,700 จุดซึ่งผม นะครับยังหวังอยู่นะครับว่าการขึ้นมาในรอบนี้นะครับที่เบรกแนวต้านเส้นกดตรงนี้ได้จะมีโมเมนตัมส่งไปถึง 1,700 ได้นะครับเดี๋ยวลองมาดู indicator ที่ฟ้องโมเมนตัมนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง นะฮะ Time Frame Day ตอนนี้ นะครับ RSI อยู่ที่ประมาณ 58.25 ครับแล้วก็ตัว Indicator AO นะครับจะค่อนข้างให้ผลลัพธ์คล้ายกับ MACD นะครับก็เป็นสีเขียวขึ้นนะครับเป็นภูเขานะครับสีเขียวขึ้นเพราะฉะนั้นโมเมนตัมยังส่งขึ้นได้อยู่เนาะสำหรับผมนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังรอลุ้นนะครับยังมีโซนให้รอลุ้นได้อีกนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะยืนนะครับขึ้นไปและเบรก 1655 ไปได้หรือเปล่านะครับโซนตรงนี้นะครับถ้าน่าเป็นห่วงในระยะสั้นผมมองว่าแถวแนวรับย่อยๆตรงนี้นะครับ1632นะครับนะแนวรับตรงนี้1632ต้องรอมาลุ้นครับว่าจะรับอยู่หรือเปล่าซึ่ง ภาพใหญ่นะครับผมมองภาพใหญ่ถึงภาพกลางเนาะก็น่าจะส่งขึ้นได้อยู่นะครับแต่ระหว่างทางอาจจะไซด์เวย์พักตัวออกข้างก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนะตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูสรุปการซื้อขายนะครับตามกลุ่มนักลงทุนนะครับ ในวันศุกร์นะครับที่ผ่านมาวันนี้เนี่ยก็นะครับกองทุนเนี่ยก็ขายสุทธินะครับลบ 2,826 นะแล้วต่างชาติก็เข้าซื้อต่อเนื่องเลยนะครับโดยที่สรุปนะครับตั้งแต่เดือน ตุลาคมนะครับวันที่1ถึง15 นี้นะครับเราก็จะได้เห็นครับว่าผู้เล่นนะครับที่เป็นพระเอกในบ้านเรายังคงเป็นต่างชาติอย่างต่อเนื่องเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยครับยังหวังอยู่นะครับว่าการขึ้นมาแถวแนวต้านใหญ่นะครับของผมเนี่ย 1,700 จะยังมี นะครับต่างชาติในการเข้าซื้ออยู่และนะครับขออีกอย่างหนึ่งว่าสถาบันภายในประเทศหรือกองทุนเนี่ย นะครับเข้ามาซื้อด้วยเช่นเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้นก็ยังหวังอยู่นะครับว่าจะขึ้นไปได้หรือเปล่าโดยแนวต้านแข็งที่สุดในรอบนี้ผมมองแถวนะครับ ถ้าสมมติแถวนี้นะครับเบรกขึ้นมาได้ต่อจะไปเป้าถัดไปนะครับ1764นะครับนะส่วนบริเวณนี้นะครับผม ต่อไปครับเราไปดู MAI กันนะครับ สำหรับ MAI นะครับยังให้แนวโน้มเดิมอยู่นะครับแนวต้านอยู่แถว580นะครับกลมๆเนี่ยก็ยังมีทรงอยากจะขึ้นไปได้อยู่เนาะนะครับแต่ เท่านี้นะครับผมน่าจะอ่านเวฟนะครับได้ว่าน่าจะเจอ3 4 5นะครับโดย5ตรงนี้จะยืดขึ้นไปได้ขนาดไหนผมมองเนาะว่าแนวต้านในรอบนี้นะครับราคาทำ higher high นะครับทำจุดสูงสุดใหม่แต่ indicator ครับ AO เนี่ยฟ้อง bearish divergence นะครับเห็นลูกนี้ไหมเอาแค่ลูกนี้เลยนะครับนะตรงนี้ราคาทำ higher high นะครับแต่ indicator AO ฟ้องนะครับ bearish divergence เพราะฉะนั้นการขึ้นมาในรอบนี้นะครับก็จะอ่านได้ว่าเป็นการขึ้นยืด แบบฝืนๆนะครับนะขึ้นไปก่อนซึ่งแนวต้านผมมองนะครับ580และหลังจากนั้นจะย่อลงมานะครับมีโอกาสย่อลงเนาะไม่ได้ชี้นำในการซื้อขายนะครับแต่แชร์มุมมองว่าอาจจะลง A ขึ้น B แล้วจบ C ต่อนะครับตาม Elliott Wave นะครับ Correction Wave นะฮะเพราะฉะนั้น MAI นะครับยังเหลือ room นะครับเหลือแกลบในการเล่นอยู่ประมาณนะครับ 4.5% นะครับก็รอลุ้นดูครับว่าสุดท้ายแล้วจะมีส่งนะครับแรงส่งขึ้นไปได้ต่อหรือเปล่านะครับผมนะสำหรับดัชนีของตลาดบ้านเราขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ ต่อไปเราจะไปดูนะครับหุ้นการบ้านของเรานะครับตามสูตรสแกน EMA 10 20 นะครับ Golden Cross ตัดขึ้นพร้อมกับมีวอลุ่มเข้า2ล้านหุ้นขึ้นไปนะครับตัวแรกในวันนี้ของเรานะครับ CHO ครับผม สำหรับหุ้นตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ Time Frame Week กันก่อน สำหรับ Time Frame Week เท่าที่มองนะครับน่าจะเป็นอะไรฮะ ถ้าภาพย่อยๆตรงนี้ผมอาจจะมอง 1 2 เนาะแต่การขึ้นมาในรอบนี้ ลองมาเช็ค volume กันหน่อยนะครับว่ามี volume เข้ามาเก็บหรือเปล่านะโซนตรงนี้ ถือว่ามีนะครับถือว่าค่อนข้างมีอยู่เนาะ นะครับมาดูอีกอย่างนะครับว่า retracement ลงมา 1 2 หรือเปล่านะครับปึ๊บ นะครับน่าจะลงมาแถว 1 2 แล้วนะครับน่าจะเจอเวฟ1 2 แล้วนะฮะ นะฮะเจอเวฟ1 2 แล้วนะครับแถวประมาณ69 สตางค์ตรงนี้นะครับถ้าใครเล่น buy on dip ตรงนี้ค่อนข้างคุ้มเลยนะฮะแล้วตัวถัดไปนะครับเวฟถัดไปเท่าที่ผมมองเนาะอาจจะเป็นภาพนี้ครับ1 2ครับแล้วเดี๋ยวต่อไปไป3นะครับตอนขานี้เนี่ยน่าจะชูดขึ้นไป3ได้อยู่เนาะนะครับน่าจะชูดขึ้นไป3ได้อยู่ EMA นะครับ3เส้นของผมก็ฟ้องนะครับว่ามีนะครับทรงว่าอยากขึ้นได้อยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นครับขาตรงนี้ผมนับนะว่ากำลังฟอร์มตัวเป็นคลื่น3อยู่ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะ1 2นะครับแล้วเดี๋ยวต่อไป3 4 5จบนะครับจบคลื่น3ตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะเดี๋ยวเราลองมาดู time frame day ก่อนเพื่อหานะครับจุดเข้าซื้อที่คุ้มค่าให้กับเราได้นะครับ pattern อย่างนี้เท่าที่ผมมองนะครับถ้าอยากเล่นจริงๆอาจจะต้องเล่น pattern breakout นะครับรอบนี้ breakout ตรงไหนได้นะครับ breakout ชุดนี้ไปแล้วเรียบร้อยนะครับแท่งเทียนวันนี้ breakout ชุดนี้แล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นด้วยเหตุผลนี้เล่นได้นะครับแต่ผมขอนิดนึงว่า ถ้าเบรกขึ้นมาได้นะครับ ถ้าจะให้ดีจริงๆควรมีการย่อนะครับย่อลงมาก่อนนะฮะย่อลงมาในที่นี้อาจจะย่อลงมานิดนึงแล้วเพื่อขึ้นไปต่อก็ได้หรืออาจจะย่อลงมา retest นะครับ retest ที่แนวนะครับแนวรับ ตรงนี้นะครับผม นะฮะก็รอลุ้นกันดูครับว่าจะมีแรงย่อลงมาให้เราซื้อได้อยู่หรือเปล่านะครับแต่ภาพรวมถือว่าค่อนข้างโอเคเนาะสำหรับผมถ้าชุดนี้เบรกแล้วอยู่ดีๆมันพุ่งพรวดไปเลยนะครับเราอาจจะใช้นะครับแนวต้านตรงนี้นะครับผมขอตีไว้ประมาณตรงนี้แล้วกันนะฮะ 1.15 นะครับถ้าเบรกแนวต้าน 1.15 ตรงนี้ไปได้ follow buy ซื้อได้นะครับแบ่งไม้ follow buy ซื้อได้นะครับสำหรับหุ้น CHO นะครับผมให้นะสำหรับหุ้นตัวนี้สัก ประมาณ4ดาวนะครับเต็ม5ดาวแล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นมีโอกาสครับว่าขึ้น3ที่จะเกิดขึ้นได้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองมาดูนะครับ extension นะครับมีโอกาสเนาะว่าถ้าจะขึ้นไปได้นะครับเราอาจจะได้เห็นเป้าไกลๆนะครับนะมโนเป้าไกลๆนะครับน่าจะอยู่แถวประมาณ2บาทได้อยู่นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้แต่ถ้าอย่างไรแล้วนะครับถ้าอยากเข้าซื้อต้องคำนวณ risk ต่อ reward ให้ดีครับให้ risk นะครับน้อยนะครับและ reward ค่อนข้างสูงนะครับผมนะอ่ะสำหรับหุ้น CHO ประมาณนี้ครับให้ประมาณสัก4ดาวนะครับผมตัวต่อไปครับเป็น BSM ครับผม BSM เหมือนเคยดูคร่าวๆไว้ให้แล้วนะครับเราไปดู Time Frame Week ก่อน นะฮะ Time Frame Week มองภาพเวฟยากนะถ้าการขึ้นมาตรงนี้จะให้เป็น1นะครับ2เนี่ย ต้องมาดู retracement กันก่อนนะครับสำหรับ Time Frame Week ว่าลงมา retracement นะครับในที่เป็นขึ้น2ได้หรือยังเนาะ สำหรับผมถือว่า ถ้าลงมาตรงนี้ลงแค่ 0.5 Fibo นะครับหล่นลงมาตรงนี้แถว 0.38 เนาะเพราะฉะนั้นถ้าจะสนใจเล่นจริงๆนะครับน่าจะแผนเดิมได้อยู่นะฮะว่าเบรกแนวสัก 60 สตางค์ค่อยซื้อได้นะครับหรือไม่งั้นนะฮะเล่น pattern breakout นะครับในชุดนี้นะครับ pattern breakout ในชุดนี้ลองตี time frame week ไปเลยครับเล่นภาพใหญ่ตี time frame week ไปเลยครับถ้าเบรกชุดนี้นะครับเบรกในที่นี้ต้องเบรกนะครับแล้วถ้าย่อลงมา retest นะครับแนวรับตรงนี้นะครับถ้าไม่หลุดถือว่าซื้อได้นะครับเดี๋ยวมีโอกาสไปต่อได้นะฮะแต่สำหรับหุ้นต่ำบาทนะครับก็ระวังนิดนึงนะครับจะค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับราคาอาจจะสวิงได้รุนแรงนะครับผมก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะฉะนั้น BSM ผมให้ดาวเดียวพอนะครับต่อไปเป็น Brook ครับ สำหรับ Brook นี่เหมือนมี story นะครับที่บริษัทเขาเข้าลงทุนในคริปโตนะครับใน Bitcoin นะครับเท่าที่ รู้มานะฮะ ถ้ามองภาพ wave ตรงนี้นะครับจะมองได้ นะครับน่าจะเจอ 1 2 แล้วนะครับ Time Frame Week น่าจะเจอ 1 2 แล้ว นะฮะ1 2 ครับเดี๋ยวต่อไปไป 3 4 5 นะครับโดยคลื่นตรงนี้นะครับสถานะคลื่นตรงนี้ผมมองนะว่าฟอร์มตัวเป็นคลื่น3ครับแต่คลื่น3ในที่นี้น่าจะเป็นขา น่าจะเจอขา 1 2 แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสวยนะสำหรับตัวนี้เจอขา 1 2 นะครับเราไป 3 4 5 แล้วค่อยครบลูปนะครับเป็นคลื่น3ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับสวยนะสำหรับบลูคครับ สวยนะสำหรับบลูคแต่ถ้าจะเล่นใน pattern นี้จริงๆ breakout น่าจะผ่านพ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับอย่างที่ผมบอกเนาะถ้าจะ breakout ให้สวยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลบตรงนี้ก่อน นะครับ ตรงนี้ออกก่อนนะฮะ breakout ให้สวย breakout ยังไงนะครับต้อง breakout นะครับแนวต้านขึ้นไปนะได้นะครับปึ๊บแล้วต้องมีการย่อลงมาก่อนนะครับย่อลงมา retest นะครับแนวรับเดิมแล้วถ้ามันไม่หลุดนะครับมันจะขึ้นไปต่อได้เพราะฉะนั้นชุดนี้สวยนะครับใครเล่นชุดที่เบรกตรงนี้แล้ว retest ย่อรอย่อ retest เนี่ยสวยมากนะครับเพราะฉะนั้น นะฮะจังหวะนี้ที่มันเป็นการขึ้นแล้วนะครับถือว่าค่อนข้างตกรถนะครับนะตกรถไปกี่ช่องราคาเอ่ยนะครับ0.68 นะครับ spread ไป4ช่องราคานะครับนะตกรถไป4ช่องเพราะฉะนั้น สำหรับใครที่สนใจจริงๆถ้า วันจันทร์นะครับอาทิตย์หน้าเปิดตลาดมามีการย่อลงมานิดนึงก่อนเนี่ยรับซื้อได้นะครับแบ่งไม้ซื้อได้นะครับไม่ได้เป็นการชี้นำในการลงทุนนะครับแต่เป็นการแชร์แผนการวิเคราะห์นะครับผมมีสิทธิ์นะครับน่าจะขึ้นไปต่อได้นะฮะลองดูโมเมนตัมนะครับ นะฮะโมเมนตัม RSI ฟ้องโอเคอยู่นะครับแล้ว volume นี่ก็ ถือว่านะครับ ก็มี volume เก็บอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ และ volume นี้นะครับ volume ซื้อค่อนข้างแซงนะ volume ซื้อเขียวตรงนี้ค่อนข้างแซง อย่างที่ผ่านมาเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้น่าจะนะครับมีโอกาสว่าบรูคมีโอกาสเล่นได้นะครับ มีโอกาส extend ขึ้น wave 3 ย่อยๆ ได้นะครับ โดย wave 3 ย่อยๆ ผมมองแนวต้านตรงไหนนะครับ เป้าราคาสั้นๆเรานะครับ อาจจะอยู่แถวบริเวณ 80 สตางค์นะครับ จนถึงประมาณ 1 บาทเป๊ะๆได้นะครับสำหรับ BROOK นะครับมุมมองผมมีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครเล่นไปแล้วนะครับ โซนตรง buy on dip นะครับ wave 2 ตรงนี้นะครับ 2 ใหญ่หรือ 2 ของ wave 3นะครับขา 2 ของ wave 3เนี่ยนะฮะสวยมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น BROOK ผมให้มุมมองประมาณนี้ก่อนนะครับ ค่อนข้างสวยนะฮะให้นะครับ BROOK 4ดาวนะครับ ผมเอาไป 4 ดาวนะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นสิรินะครับ แสนสิริฮะแสนสิริเคยดูไว้ให้แล้วนะครับ ถ้าชุดเล่นชุดนะครับ เล่นชุดเบรกแนวต้านนะครับ แนวต้านตรงนี้ ถามว่าย่อ retest ไหมไม่นะครับ ไม่ได้ย่อ retest นะครับ แต่ถ้าเรามองในชุดนี้ ก็เป็นไปได้เนาะเพราะว่าการตีแนวรับแนวต้านนะครับนะการตีแนวรับแนวต้านมันแล้วแต่มุมมองของคนนะครับ มันจะเป็นไม่ใช่ศาสตร์ขนาดนั้นนะ ไม่ใช่ศาสตร์แต่เป็นศิลป์มากกว่า เพราะฉะนั้นนะครับแนวต้านเส้นกดตรงนี้ ตีปุ๊บนะครับเบรกปุ๊บและ retest ครับ retest รอบแรกเด้งไปครับ เด้งไปรอบนี้นะครับ โดนแรงซื้อกดกลับมา retest อีกรอบ เพราะฉะนั้น retest รอบ2เนี่ยน่าจะส่งสัญญาณนะครับว่าค่อนข้างเอาอยู่นะครับนะสำหรับตัวผมเนี่ย bias ว่าน่าจะเอาอยู่เหมือนกันนะครับ ที่มันยังไม่ลงมานะครับทะลุนะครับแนวรับตรงนี้ได้นะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสครับว่าจะเด้งขึ้นสู้ไปได้ต่อนะครับ โดยที่แนวต้านย่อยๆ ผมมองนะครับ แถวโซนเดิมฮะเป็น high เดิมแถว 1.42 นะครับในระยะสั้นแล้ว cut loss นะครับ อาจจะอยู่แถวนะครับ low ตรงนี้ก็ได้นะ แผนภาพนี้นะครับเอา low ตรงนี้แล้วกันนะ เพราะฉะนั้น low นะครับของเราจะสามารถ cut loss นะครับ ถ้าหลุด 1.20 นะครับ หลุดลงไปเนี่ยก็ cut loss ได้นะครับเพราะฉะนั้นครับ ถ้าเล่นชุดนี้นะครับ เดี๋ยวต้องลองดูใหม่นะครับ ว่า risk ต่อ reward ค่อนข้างคุ้มหรือเปล่านะ เล่นชุดนี้นะครับปึ๊บปึ๊บนะครับ ย่อลงมา retest แต่ชุดนี้นะครับ เล่นหากย่อลงมาอีกนะครับ ก็จะค่อนข้างสวยนะฮะปึ๊บนะฮะ12ครับ และแนวรับย่อยนี้นะครับ เพราะฉะนั้น risk ต่อ reward ครับ downside risk นะครับอยู่ที่ 5.5% ส่วน upside อยู่ที่ 11.8% นะครับสำหรับคนที่สนใจเล่นสั้นค่อนข้างคุ้มนะครับ เพราะว่ามีการ retest มา 2 รอบแล้วนะครับ ถ้า cut loss ก็ถือว่าลึกไหมก็ไม่ลึกมากนะครับ ถือว่าไม่ลึกมากนะฮะ 5%นะครับ แต่ระหว่างทางที่เราซื้อเราแบ่งไม้ซื้อ เพราะฉะนั้น risk 5%อาจจะน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้น SIRI ผมขอให้หุ้นตัวนี้สักนะครับ 3 ดาวก่อนนะครับผมนะ ตัวต่อไปเป็นกลุ่มของอสังหาเหมือนกันครับ เป็น LH ครับ Land and House Land and House ครับ ลองมาดู Time Frame Week กันก่อนนะครับ กลับไปนะครับ Land and House Land and House ครับ ผมมองนะว่า laggard มานานมากครับ Time Frame Day เนาะ มันเป็นหุ้นอสังหาครับ ราคามันจะไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นการขึ้นลงมาตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะลงมา retest 1 2 ได้หรือเปล่า ลงมานะครับ retest 1 2 แล้วเนาะ เพราะฉะนั้น 1 2 รอบนี้ครับ เป็น 1 2 รอบใหญ่ครับ wave 1นะครับ ถ้ามองนี้ wave 1 wave 2 รอบใหญ่เนาะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสครับ อาจจะขึ้น 3 ไปได้ 3 4 5 นะครับนะ 4 ไม่ overlap 1 นะครับ ขึ้นไปหน่อยและ 3 ไม่ใช่ขึ้นที่สั้นที่สุดนะครับผมนั้นตรงนี้นะครับ ภาพระยะสั้นถ้าให้ผมมโนเนาะ เราอาจจะเจอ 1 2 ย่อยแล้วนะครับ และตรงนี้เนี่ยฟอร์มตัวขึ้น 3 ครับ แต่ถามว่าจะหวือหวาไหมนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ผมมองนะว่าไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นนะครับ กลุ่มอสังหาเนี่ย นะครับ ยิ่งเป็นตัว Land and House นะครับ ที่ Market Cap ค่อนข้างใหญ่นะครับ อาจจะนะครับ อาจจะ ขึ้นแบบนี้ครับ ขึ้น slope ขึ้นแบบว่านิ่งๆนะครับนะ แต่จะโดดเด่นเรื่องปันผลครับ ที่ปันผลค่อนข้างให้สูงเนาะ เพราะฉะนั้น Time Frame Week ถ้าผมเล่นเนาะ ผมให้แผนประมาณนี้ครับ ผมเปลี่ยนสีนะครับ นะ ถ้าผมเล่นชุดนี้ดีกว่า นะครับ นี่ฮะ เล่นยาวๆได้นะครับ ปันผลสวยเนาะ ปันผลรู้สึกว่าให้สัก 10% หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ นะครับสำหรับ Dividend Yield Land and House นะครับ ปกตินะฮะ Dividend ปันผลนะครับ อ๋อ ไม่ใช่ 10% นะ พีคหน่อยปีที่แล้วให้ 8.81% ครับ ปีนี้ให้คร่าวๆนะครับ อยู่ที่ 6% ปันผลค่อนข้างสูงนะครับสำหรับหุ้นอสังหาเนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ ถ้าอยากเล่นเป็นผมนะ ผมวางแผนโดยการเล่น Pattern Break นะครับ Pattern break ตรงนี้นะครับปึ๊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 บรอนะครับว่าจะเบรกขึ้นตรงนี้หรือเปล่าหรือจะเบรกลงเนาะนะครับตอนนี้เนี่ยมันสร้างกรอบแคบๆให้เราเห็นได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย Land and House ผมมองนะครับว่าเลือกทางอยู่โดยโมเมนตัมนะครับส่งว่าจะขึ้นไหมผมมองว่าส่ง ว่าจะขึ้นได้อยู่เนาะแต่สิ่งสำคัญคือ time frame day ผมรู้สึกว่า volume ขายก็ค่อนข้างสูงอยู่นะครับเห็นไหมที่เป็นแท่งเทียนแดงเนี่ยไม่มี volume ซื้อเข้ามาเลยนะครับนะก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับว่าสุดท้ายแล้วจะเอาขึ้นไปจริงหรือเปล่าแต่ถ้าจะเอาขึ้นจริงๆขึ้นมาปุ๊บนะครับเบรกมาปุ๊บรอย่อ retest แล้วค่อยเข้าก็ได้ครับนะครับราคาเดี๋ยวอาจจะขึ้นไปจริงได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้น Land and House ผมขอให้หุ้นตัวนี้นะครับอยู่ที่2ดาวก่อนนะครับผม ตามมุมมองของผมเนาะให้2ดาวก่อนตัวต่อไปครับเป็นหุ้นต่ำบาทนะ CCP นะครับหุ้นต่ำบาทเดี๋ยวผมจะดูคร่าวๆให้นะครับ เพราะว่า มันเป็นหุ้นที่สภาพคล่องเนี่ย มันอาจจะ bid offer มันค่อนข้างหนานะครับหรือน้อยไปเราไม่แน่ใจเนาะ นะครับ ภาพนี้ Time Frame Day ค่อนข้างโอเคนะครับระยะสั้นค่อนข้างโอเคเลยที่ขึ้นเป็นขั้นบันไดนะครับขึ้นนะครับนิสัยเขาคือขึ้นพักนะครับขึ้นพักตรงนี้ขึ้นย่อขึ้นแล้วก็ตรงนี้ผมมองนะว่า ถ้าจะเอาขึ้นเลยก็ ไม่น่า นะครับไม่น่าเอาขึ้นพรวดไปเลยนะครับอาจจะมีการไซด์เวย์พักตัวออกข้างหน่อยนะครับจากการศึกษาพฤติกรรมเขานะครับ ถ้าเล่นจริงๆต้องเล่นชุดเบรกตรงนี้ครับเบรกแนวต้านเส้นกดแล้วเป็นไงฮะย่อ retest กลับลงมาแล้วไม่หลุดเพราะฉะนั้นชุดตรงนี้นะครับสามารถเล่นได้อยู่นะครับผมโดยเป้าราคานะครับเป้าราคาผมมองเนาะว่า เอาดูภาพย่อยๆ extension ก่อนนะครับอาจจะมองนี้ครับ อย่างน้อยๆน่าจะได้เห็นครับแถวบริเวณ นะฮะ ประมาณนี้ครับ ถ้าชุดนี้เบรกขึ้นไปจริงนะครับแล้วแนวรับตรงนี้รับอยู่เนาะ อาจจะมีสิทธิ์ขึ้นไปได้นะครับแถวประมาณ94สตางค์นะครับจนถึง1บาท19สตางค์นะฮะผมให้เป้าหมายประมาณนี้คร่าวๆไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าสมมติท่านซื้อนะครับแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์นะครับหลุดแนวรับตรงนี้ไปได้ cut loss ทิ้งทันทีนะครับสำหรับ CCP ผมให้แนวโน้มประมาณนี้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมให้แค่ดาวเดียวก่อนนะครับตัวต่อไปเป็น BJC นะครับ BJC ครับ เราไปมอง Time Frame Week กันก่อนนะครับผม ภาพนี้นะอาจจะเจอ3 1อะไร1 2นะครับน่าจะ1 2หรือเปล่าเอ่ย ไม่สวยนะ1 2ตรงนี้ไม่สวยอาจจะเจอ1 2บริเวณนี้1 2เล็กๆ3 4 5นะครับ5น่าจะจบเรียบร้อยตรงนี้ retest เป็นคลื่น นะครับเป็น correction น่าจะ B นะครับอ่ะ B นะครับ5นะฮะ อาจจะเจอประมาณนี้2 นะครับ3นะครับ4 5นะฮะ3 4 5จบอะไรครับจบ A B C C น่าจะจบแล้วนะครับผมเท่าที่ผมมองเนาะน่าจะจบได้แล้วอยู่นะครับ มองจบแล้วนะฮะเพราะฉะนั้น ถือว่าน่าสนใจนะครับอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจคืออะไรราคานะครับ time frame week นะเอา time frame week เลยนะครับ lower low นะครับไม่ใช่ lower low สินะครับปรับตัวนะครับ low ยกตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ indicator ครับที่บอก momentum low ปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสวยนะฮะ นะครับภาพใหญ่ค่อนข้างสวยนะครับสำหรับ BJC แต่นิดนึงครับนะถ้าจะเข้าเล่นจริงๆเราต้อง มีหน้าเทรดครับที่ฟ้องว่า มันน่าเข้าซื้อจริงๆผมให้ประมาณนี้ ว่าเราน่าจะเจอ นี่ครับนะกรอบสามเหลี่ยมนะครับนะสำหรับ BJC น่าจะเจอกรอบสามเหลี่ยมบริเวณตรงนี้ครับตึ๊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 บรอเลือกทางครับเดี๋ยวอาจจะต้อง sideway สักพักนะครับนะรอสะสมกำลังแล้วรอเลือกทางอีกทีว่าจะเอาทางขึ้นหรือทางลงถ้าสมมุติว่าเอาทางขึ้นแปลว่าภาพรวมตรงนี้มีการสะสมนะครับเจ้ากำลังสะสมซื้อต่อเนื่องนะครับแต่ถ้าเบรกลงแปลว่าไอ้พวกนี้ทั้งหมดเนี่ยครับที่เราเห็นคือเจ้าพยายามทยอยขายทยอยขายเรื่อยๆเนาะนะครับเรามาสืบจาก volume นะครับ volume ถ้าดูคร่าวๆง่ายๆครับลองดูว่า volume เขียวเนี่ยค่อนข้างเยอะหรือเปล่านะครับ ถ้าให้ดีนะครับคือตอนที่มันแดงลงมาต้องมีเขียวให้เราเห็นนะครับ นะ เขียว ถามว่าเก็บของไหมผมมองว่าไม่ได้เก็บ ให้เห็นได้ง่ายๆนะครับอาจจะเก็บได้แต่เก็บเงียบๆนะครับเท่าที่ผมมองเนี่ย ชุดนี้นะครับน่าจะเก็บอยู่นะครับชุดนี้เก็บนะครับนะเพราะฉะนั้นรอนะครับเลือกทางว่าจะเอาเบรกขึ้นหรือเบรกลงนะครับ ทางที่ดีถ้าอยากเล่นจริงๆนะครับรอเบรกขึ้นทีเดียวนะครับจะค่อนข้างสวยนะฮะ นะฮะลองดู time frame week ครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นจริงๆตัวนี้สวยนะครับแต่ต้องเล่นนะครับชุดเบรกนะครับเบรกไปได้ค่อยเล่นนะฮะหรือไม่งั้นนะครับเท่าที่ผมมองตรงนี้อาจจะมองเป็นขึ้นอาจจะ1ใหญ่ลง2นะครับอ๋อถ้า1ใหญ่ลง2น่าจะน่าเกลียดเกินไปอาจจะมอง3นะครับ3 4นะครับอาจจะเวฟ5ขึ้นไปได้ต่อเนาะนะครับรอเลือกทางกันไปนะครับแต่มีโอกาสว่า laggard ตรงนี้รอขึ้นไปได้นะฮะ เป้านะครับ มองง่ายๆ น่าจะบริเวณราคาประมาณตรงนี้ครับ เป้าสั้นๆนะครับ ระยะกลางถึงระยะสั้นเราน่าจะได้เห็นประมาณสัก 50 บาทถึง 57 บาทนะครับ ซึ่งผมวางเป้าหมายตรงนี้เนาะ ก็คือชุดเบรกนี้ปุ๊บเบรกไปได้ หรือเบรกชุดนี้ไปได้นะครับ มีโอกาสมีโมเมนตัมนะครับ แรงซื้อนะครับ น่าจะขึ้นมาได้แถวบริเวณนี้ โดยในบริเวณนี้น่าจะมองเป็นแนวต้านนะครับ ในกรอบ ระยะกลางนะครับนะ ในระยะกลางนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเล่นชุดเบรกแล้วมันหลุดแนวรับต้องคัดทิ้งนะครับผมนะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ BJC และตัวต่อไปเป็น KIAT ครับหุ้น KIAT นะครับ รู้สึกจะดูหลายรอบแล้วนะครับ ติดสูตรสแกนบ่อยมากนะครับ ตัวนี้นะฮะ สภาพคล่องน่าจะต่ำหรือเปล่านะฮะ ต้องลองดู เกียรติธนานะครับ เท่าที่ดูนะครับ ก็รอเล่นครับ รอเล่นได้นะฮะ แต่ ชุดนี้นะครับ โอ้ นะฮะ ผมมองว่า 5 อาจจะจบแล้วเนาะ รู้สึก 5 จะจบแล้วเนาะ การ ลงมาตรงนี้น่าจะ 1 2 3 4 5 นะครับ รอเตรียมขึ้น B นะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ ตัวนี้แผนเดิมครับ แผนเดียว ถ้าใครสนใจเล่น เล่นได้แค่ระยะสั้นนะครับนะ เล่นได้แค่ระยะสั้น เป้านะครับ ในการทำกำไรอยู่แค่ประมาณแค่ 70 สตางค์เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้ผมให้นะครับ ขอไม่ให้ดาวสักดาวเดียวนะครับ ในภาพตอนนี้นะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้นะครับ การ สรุปตลาดและ วิเคราะห์หุ้นการบ้านนะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ผมวันนี้นะครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โชคดีในการเทรดการลงทุนนะครับผม